สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวสวนสุภัทราแลนด์ระยอง เกือบสองปีแล้วที่เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนสำหรับทริปบริษัท บรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นดีมากเลยครับ ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นรถนะครับเพื่อที่จะไปชมสวนผลไม้ทางสวนก็มีผลไม้แบ่งขายด้วยเช่นกันเขาก็มีจัดตารางการวิ่งรถพาชมสวนนะครับเมื่อทุกคนเตรียมพร้อมก็ออกเดินทางกันเลย
ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นรถนะจ๊ะ เราจะไปดูสวนผลไม้กันนะคะทุกคน
มีบัตรน้ำปั่นและบัตรทุเรียนด้วยทางสวนก็จะพาชมต้นทุเรียนแล้วก็สวนผลไม้นะครับทางโชเฟอร์ไกด์นำเที่ยวแจ้งว่าเดือนมิถุนายนจะมีผลไม้เยอะๆมากๆเลยมีการแนะนำเรื่องของผลไม้ตลอดเส้นทางเลยนะครับที่เห็นสีแดงๆจะเป็นทุเรียนพันธุ์ก้านยาวไว้ประกวดงานผลไม้จะใช้เวลานั่งรถประมาณไม่เกินสิบห้านาทีนะครับจากนั้นเขาก็จะมีบุฟเฟ่ต์ผลไม้แล้วก็อาหารให้กับลูกค้าด้วยครับเลือกกันตามใจชอบเลยจ้า
ค่ะจุดนี้คือบุฟเฟ่ต์นะคะลูกค้าของทุกอย่างลูกค้าเอาไปพอทานก่อนนะคะค่ะในเรื่องของทุเรียนนะคะลูกค้าจะเอาไปคนละภูสองภูก่อนนะคะหมดแล้วค่อยเอาใหม่นะคะค่ะจุดนี้ไม่จำกัดเวลาลูกค้านะคะเอาไปแค่พอทานก่อนนะคะก่อนนะคะลูกค้าจุดนี้ไม่จำกัดเวลาลูกค้านะคะค่ะลูกค้าช้อนนะคะนะจุดนี้ไม่จำกัดเวลาลูกค้า
ผลไม้ ส้มตำ กินกันไปให้อิ่มข้างนึงเลยจ้าที่สำคัญคือทุเรียนพระเอกของเรา
สี่สามสองหนึ่ง อืมอร่อยไหมคะ โอเคค่ะทุเรียนอร่อยมากๆเลยอ่ะกินอีกค่ะอาม
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณบอสผู้ใจดีค่ะ ซี เอส พี สองศูนย์หนึ่งห้าค่ะ